สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่าเนาะกับทีมงานนิทานก้อมเฮานะครับพบพ้อพี่น้องเป็นประจำประจำนำเสนอ ให้พี่ให้น้องได้ม่วนซื่นสนุกสนานนะครับคลายเครียดกันกับนิทานก้อม มื้อนี้เข้ามากับชนบทกับพี่น้องชนบท หลังจากหนุ่มสาวมักกันแต่งงานกันก็ธรรมดาได้ลูกน้อยเนาะยากหลายล่ะครับเมียก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกอยู่บ้าน ส่วนผัวนี่ก็ไปนาแหล้วผู้เป็นเขยเนาะตั้งแต่เช้าไปไถไร่ไถนาปั่นคันแท่นาก็แม่เฒ่าละมาส่งข้าวบาดนี้ ละมาท่องข้าวแล้วเอิ้นใส่ลูกเขยบัด
เอาทิศเอ้ยทิศ มึงมาตาไห้ตาหน้า มึงได้แนวอยู่แนวกินไปล่ะมึงได้ไปหางบ่วงหางหนูไว้แท้แนวกินบ่ล่ะทิศ
ก็บ่มีหยังแล้วแม่มากับสาวแต่ให้แต่หน้านี่แล้ว
แม่สิลองไปสอนหวกเด้อสันทิศเด้อ
ครับ
เนี่ยอยู่ไห้หน้าเฮาเนี่ย
เมียข่อยบ่มาติแม่
บ่แล้วลูกน้อยเขาให้จะแวกจะแวกอยู่เนาะมันอันเอาแม่เอาบ่ได้แม่บ่มีนมให้มันกิน แต่ให้แม่มันเราเอาอยู่เนาะ แต่แม่ เรามาส่งเขาแม่ก็มาเราแม่ก็เลยสักเกียร์นี่ละมากินกับเขา แม่ไปล่องไปสอนหวกเด้อ
มาเบิ่ง ได้ลูกออดบ่ว่าสิเป็นเมืองก้องแขน ฮวกกบฮวกเขียดไปซะแล้วเนาะแมงน้ำเอาเบิดร่วมกันซะนี่ล่ะ มันจังค่อยสิแล้วง่ายเพิ่นว่าซั่น
โจอุจิคือสิมาสอนดีแท้เด้อนี่
น้ำอยู่นาเราก็เอาซะแล้วแนวอยู่ในกินในสมัยแต่ก่อนเฮาบ่ได้ซื้ออยู่ซื้อกินดอก มาฮอดไร่ฮอดนาก็สอนเอาสวิงเนี่ยสอนอยู่สอนกินกับ
โอ้ยหมองนี่น้ำที่เลิกๆจังน้อย
บ่คือปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้ปั๊บคันสิมาไร่มานาก็ต้องซื้อจากบ้านมาซะก่อน
มันก็มีหวกตัวใหญ่ หวกตัวเขาก็ตัวใหญ่นำจังซี่ละ
เงิน100 บาทก็บ่ได้พอข้าว หมดกับ
น้ำตื้นๆนี่แหละ ก็มี ครับ
ได้บ่แม่ หิวข้าวได้นี่
ได้อยู่ได้ละทิศ สิได้กินอยู่ดอกลูก
ได้หลายบ่
ได้หลายอยู่ตัวนี่เห็นบ่นี่เนี่ยเห็นบ่นี่นั่นเห็นบ่แม่สอนได้อยู่น่ะ
ผมเตรียมหม้อมาให้
เนี่ย ห่วยมีหอดปลาเข็งหน่อยที่ทิศเอ้ย เอ้ย มีอยู่ที่ทิศเอ้ย ทวนน่ะ เอ้ยมีหลายอยู่ ได้หลายอยู่ได้เฮ้าสิได้กินง่ายพอดีละนี่ อุ้ย นี่ตาตัวใหญ่ใกล้สิเป็นขาเราได้นี่ สิขึ้นโคกเราได้นี่นั่น ดองออกวิ่งเราตัวนึงเลย ไป เนี่ย สิอยู่ไปใสบัดนี้ได้กินแล้วบัดนี้ นี่อาหารง่ายแล้วบัดนี้ เออ เก็บน้ำแม่ เดี๋ยวแม่สิขึ้นไปเฮ็ดสู่กิน ทิดข้างหมอไว้แม่ลูกข้างหมอไว้เลย เนี่ยแม่ใกล้สิแล้วแล้วเนี่ย
ครับครับ เป็นสุดไว้แท้แม่ ลูกดังอันก่อไฟติดแล้วนี่
เอา บ่เปลี่ยนไว้จังไดบักอันนี้มันคันเนาะคันคักคือหยังนี่คัน
คันสุกแล้วเอิ้นพ่อมากินน้ำในเด้อ
พอสูอยู่ซ้ายพอสูไปตีไก่ผุนมื้ออื่นผุนจังสิมาสิเอิ้นไผมากินทิศ
เร็วไปแม่เร็วไปเร็วไปแม่ น้ำมันฟดแล้วนี่เอาห่วงมาเอาห่วงมา
แล้วล่ะที่เด้ยนี่บ่เหลือหลายปานใดดอกนี่คือสิบ่เอาเบิด
ใส่เหมือนเลยแม่
แม่ก็สิใส่เบิดนี่ล่ะทิศ
ใส่เหมือนโลดใส่เหมือนโลดครับ
มันไฟควนใส่ตาแม่บ่เห็นหุงโอ้ยใส่เบิดแล้วทิศเอ้ยบัดนี้ ท่านนี่บ่น่าแล้ว ก่อนหอม ฝนก็คือสิตกแถบัดนี้
เอาให้มันมาโลดว่าแต่ หมกห่วงอ้อมห่วงในสุก
มาทิศมาบัดนี้มาสุกแล้วทิศทิศเสียบอีหลี โอ้รถไถมาหยังน้อบัดนี้ รถไถสมัยใหม่แม่ทิศแปวฟดไม้โพกไว้ให้ลูกหลานเฮาเบิ่งในทิศเอ้ย สุกแซ่บคือหยังนี่ทิศพุ่นคุยกับบักไง ห่วยทิศคือกินคำใหญ่แท้มันสิบ่อิ่มได้ทิศ
ฝนตกแม่ผมสิเฝ้าไปลัดน้ำเฝ้ากินเฝ้าอิ่มเฝ้าไป
เอากินสันทิศฟ้าวกินฟ้าวไปซะนะ
ลูกเฝ้าแม่ลูกสิเอาไปกินน้ำทางเด้อ
มึงเฮ็ดหยังทิศนั่นคือเฮ็ดจังซั่น
ลูกเฝ้าไปลัดน้ำแม่ลูกไปก่อนเด้อ
ผู้ลูกเขยทีละตัวผู้แม่เฒ่าแล้วเหลือแต่บอกลูกเขยเจ้าของก็มอมใส่ละหลายคำกินห่วมเติบอยู่เรื่องผู้แม่เฒ่าก็ได้ฝนตกมาในช่วงนั้นพอดีตกมาแล้วน้ำมันก็ไหลผู้ลูกเขยก็ใส่ปัญญาถึงว่าห้วยลูกสิขึ้นไปหัวหน้าไปเอาน้ำใส่ก้าได้แม่ผู้แม่เฒ่าก็ว้ายมึงมาสมาดูมามันแต่ลูกเขยนี่เราเป็นคนเครียดบ่เป็นนี่แหละชีวิตชนบทพี่น้องเอ้ยนะ นิทานก้อมเบ้าสุพี่สุน้องฟังสำหรับวันนี้ขออำลาพระจากพี่น้องไปก่อนเนาะขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขสวัสดีครับ